นี่คือแปลงที่เกี่ยวไป35 ไร่ครับ ทำอะไรครับ ย่อยข้าวดีดด้วยเทนเดอร์ นี่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยคือย่อยเทนเดอร์รอบที่แล้วก็ขั้นตอนแรกตั้งแต่ย่อยเทนเดอร์ รอบที่แล้วมันหายไปใช่ไหม เนี่ยครับนี่คือ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ใช้เทนเดอร์เป็นตัวย่อย
เมื่อกี้เห็นมือจุ่มลงไปด้วยไม่ใช่เหรอ นี่นะคะตัวเทนเดอร์
นี่คือวิธีตั้งแต่ต้นคือหนึ่งใช้เทนเดอร์ทำการย่อยฟางวัชพืชเมล็ดหญ้าเมล็ดข้าวดีดทุกชนิด เพื่อเปลี่ยนจากที่ว่าเราจะเผาแล้วก็ย่อยตัวนี้ เอาเป็นปุ๋ย ปรับจากฟางข้าวมาเป็นเอ็นวัชพืชมาเป็นเอ็นให้เรา แล้วมันจะลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยใช้ยาเราลงไปอีกข้าวจะงามธรรมชาติพี่น้องครับดินจะร่วนซุยเพราะเทนเดอร์ปรับสภาพดินด้วย อันนี้นี่อันนี้ตัวจริงๆ เจ้าของนา ได้
เจ๊ก๋อย นาอยู่หนองจอกชื่อ2019เรามาใช้เทนเดอร์ย่อยข้าวดี นา35 ไร่ ผมใช้เทนเดอร์หมัก16 ขวด
6 ขวด
กำจัดข้าวดีครับ
วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้พี่ก๋อยใช้เทนเดอร์ 16 ขวดหมักนะคะ จะฉีด หมักย่อยสลายฟางนะคะ ที่เกี่ยวไปเมื่อวันที่ 27 เนาะ 27 ตุลา 2564 นี่จะทำต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ
ใช่ เนี่ยนะคะ วันนี้ใช้โดรนฉีดเนาะ
ใช้โดนเกตนะครับ
ไปแล้ว
ก็ตัวนี้ ตัวเทนเดอร์เนี่ยสามารถปรับโมเลกุลน้ำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะไม่มีการอุดตันหัวฉีดของโดรนโดยเด็ดขาด เทนเดอร์สามารถปรับสภาพน้ำแล้วก็ย่อยเป็นโมเลกุลได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาในระหว่างการบินโดรนหรืออุดตันหัวฉีดโดยเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ว่าถ้าปกติ เป็นตัวยาที่ว่าอาจจะ กอดหรือรัดตัวเนี่ยโดรนจะไม่ฉีดให้เพราะว่ามันจะอุดตันหัวฉีดเขาแต่เทนเดอร์โดรนฉีดให้ปกติเพราะว่ามันเป็นโมเลกุล ซึ่ง ย่อย แล้วก็ไม่อุดตันหัวฉีดครับพี่น้องครับ
ดูขวดเทนเดอร์อยู่ในกระสอบอะค่ะเทนเดอร์ อันนี้ทั้งหมด16 ขวดนะคะ16 ขวด แล้วก็ใช้ใบหยกตามด้วยใบหยก นี่ก็ใช้บินโดรนนะคะ เนี่ยค่ะบางวันนี้มาดู ฉีดเทนเดอร์ไปนะคะ อีก7 วันนะคะ อีก7 วันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอีก7 วันนะคะ ทางบางจะมาตามผลงาน
ครับอีก7 วันครับ เรามาดูผลงานกันครับชุดพ่นเทนเดอร์นะครับ ย่อยสลายตอฟาง เม็ดหญ้า กกต่างๆนะครับ
ค่ะ
กำจัดได้ทิ้งซากด้วยกับเทนเดอร์ครับ
โอเค
ก็จะมา
ที่เดิมนะครับ นี่มัสยิดคอยรุดิน นี่ครับ อันนี้คือตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เหมือนครั้งที่แล้ว ครับ